บ้านเฮาพารวยเพชรพารวยสวัสดี FC สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่72ที่มาตามแนวทางของปู่72กันต่องวดเนาะพี่น้อง วันที่ 17 มกราคม 2567 พี่น้อง เอาเราก็เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่ง แนวทางของปู่72นำกัน
ก่อนขาบ่ทันเข้าอยู่
งานน้ำขาอยู่
คือเขาก็ เขาหลุดสูตรหนึ่งเขาสองสูตรนี่สูตรนี้เขาเลยนะเก้า
อ่ะตั้งหนึ่งสองสาม อ่ะครับผมกราบ
ครับ
กราบนมัสการ
นมัสการ
กราบ
ครับผม
ครับปู
นมัสการครับผม
ผมการนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
อ่ะมาตามตองวด วันที่17
รุดหนึ่งกับสองนะอาจารย์เนาะ
หลุด
อ่ะเบิ่งหลักฐานกันพี่น้องที่
หลุดแล้วงวดสุดท้าย <coughs> งวดสุดท้ายปีหลุด <coughs> ประกอบพวกเขามาจะได้วิ่ง
คือ ครับผมเขาจะ
ครับ
เด้
เรียกวิ่งครับปูเนาะ
เลขวิ่งมาทั้ง4ทั้ง5
สายวิ่งสายแลนนี่บ่ผิดหวัง
อืม
วันนี้ยังบ่ทันนั่นเลย
โอ้นี่เรียกทูบบ่ที่ปู
ทูบสวดมนต์ข้ามปี
โอ้
โอ้
จุดสองอันนะสวดแต่4 ทุ่มพุ่นนะ2-3 ชั่วโมง
559กับ14เอ้า อันตัวที่สองคือมีเลขสองตัวนะครับ
มันก็มีอย่างสั่นเนาะเดี๋ยวเสือมันก่อน
โอ้ทูบ
อ่ะพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
ตัวเขียน
ครับ
แต่เงินไม่ด้วยกันดิทูบสองอันไหมด้วยกันไหม
ห่วยไม่ดี เป่าเคยมาแล้วมาเบิดปีได้อพี่น้องระมัดระวัง
55บ่
ครับ
<laughs>
เลขอารมณ์ดีเพิ่นว่า
อันแรกคือ559อันสองคือ14
ตรงนี้เพิ่นแม่ทำไหม
เนาะกับบนหนึ่งบนหนึ่งล่างเนาะ
โอ้เออแม่นตัวละเนาะ
เออ
เออ
คุยสร้างเป็น
คือ
หาเก้านั่นเลขล่าง
เลข
ฮะ
เอาเบิ่งทีละคน
หาเก้าเลขล่าง
นี่เห็นปะสองตัวเลย
มันบนบ่หาเก้า
โอ้นี่ปัวว่างลง
อืม
เบิ่งทีละคนก็ได้
โอ้ย
เอานี่อ่ะ อันนี้อันแรกคืออันสองครับนี่
พร้อมกัน
14นี่
พร้อมกัน
14 74
เดี๋ยวจะมาเอา
14
ตัวที่หนึ่งที
ครับเลข 14อ่ะ
14
เมียนสองตัวไหมเดี๋ยวว่าสองวัน
ทูบสองตัวนี่เรียกลางเด้อพี่น้อง
สองวิดีโอ
โอ้อันนี้เป็นวิดีโอ 55
นะ อันนี้เลขบน
55ตัวท้ายมันสิเก่านะ
อ่า
559ผมนะ
แม่น
มันใหม่เพราะท่านหอดต้นน่ะ โอ้
เก้าโอ้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้
กำลังไหลลงไหลลงอยู่พี่น้อง
เป็นเก่าแล้ว
เก้าแล้วกันห่วงซะ
ครับ
ใหม่บ่ได้
ห้าห้า
เอาไปเอาไปอาจจะไปแต้มไปทั้งคุณไปทั้ง ไอ้ FC ทั้งคุณเมืองน้ำกันหลายๆผู้หลายๆคนเพียมีโชคมีลาภน้ำกัน
ตัวนี้แหละ เก้า
559จะเป็นเลขบน บัดนี้14จะเป็นเลขล่าง เพราะว่ามันให้สองตัวถูกครั้งที่สอง ปูก็เลยย่านพี่น้อง FC ลืมก็ได้เขียนลงตรงนั้นนะครับพี่น้อง FC นะครับ
แม่น
ส่วนเลขคำนวณยังไม่ได้วะครับผม
มันก็เดี๋ยวนี้เฮ็ดสูตรใหม่มากำลังนั่นจับซ้อนกันอยู่บ่ทันได้แล้ว
สูตรไม่เอาแต่เลขวิ่งให้พี่น้อง
แม่เพิ่งเฮ็ด
FC ไปมัน
หันแหละ
สักวันเพียง
เอาขั้นสมยังบ่เป็นสมบ่ครับ
บ่เลยมันนั่นเดี๋ยวนี้แกสูตรใหม่เด้ พอปีใหม่แล้วแม่นบ่
อืม โอ้ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่คือแกะสูตรไป
แม่น คือเก่าๆก็
อืม
อันสูตรอันบัก4กับ5ก็100บวกหน่วย100บวกหน่วยก็ได้9กับ0งวดนี้ว่า
อืม
ครับงวดนี้
ถ้าเฮาเอาไปประกอบหลายๆสูตรกันนะถ้ามันบ่ตรงก็สิบ่ลงนะ
ครับ
ครับผม
มันเบิดแล้วดีเบิดปีแล้วแม่นถ้าว่ามั่นใจก็บ่ลงเนาะ
ครับ
โอ้ปีใหม่
ครับ
แม่นบ่จะว่า
โอ้ปีใหม่เอาสูตรใหม่บ่ครับ
แม่น คือถ้าเฮามั่นใจเฮาสิลงให้เลยนี่ คือ4กับ5ถ้าลงก็คือ ว่าแม่นมา
อันนี้ของรอบ
บ่รอบงวดก่อน
งวดที่แล้วแต่ว่าเลขวิ่งมันแม่นเด้4กับ5แหม
โอ้ก่อน
อันแรกกับมันอันนี้เฮาบ่ได้มันเลยเฮาบ่ทันได้เฮ็ดก็หมายนะ
สูตรชี้กับหามันได้เห็นบ่อาจารย์
สูตรก็ เฮ็ดก็บ่ยากหลักร้อยบวก <laughs> ก็บอกไปแล้วนะหลักร้อยบวกหลักหน่วยมันก็ได้9กับ0นี่4กับ5งวดนี้ได้9กับ0
โอ้
โอ้ได้9กับ 0
แม่นถ้าเอาไปใส่ 9กับ0ก็ไม่ก็มาคืออะไรไล่เบิ่ง
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งเลขทูปไปพังๆก่อน
ไล่นี่ ไปแล้ว
เลขธูปสวดมนต์ข้ามปีพี่น้อง
นี่
อื
อันเลขอันที่เฮาว่าเนี่ย
ม
หลักใช่ละ เริ่มจากนี้มันยังสิบ่ยาวนี่
ครับ
4บวก6ได้0กับ1เนี่ยมา1 9บวก1ได้0กับ1เอาเพิ่มแต้มนะมันก็ได้0ได้1มา
ครับ
ต่อมาก็9บวก0ได้9แล้วก็เพิ่มแต้มไปเป็น0มา9มาบนมาล่าง
ครับ
อืม
ต่อมาก็0บวก7หลักร้อยบวกหลักหน่วยได้7กับ8มา7มา8
เลขเจ็ด ครับ เป็นยังไง
อืม
งวดมาก็7บวก7ได้4 4เพิ่มแต้มก็4กับ5มันก็มานี่
4 4
งวดนี้ก็
สี่
5บวก4เป็น9 9กับ 0 นี่
ได้เก้าเก้ากับศูนย์เอ้า
อืม
อืม
แหละสูตรแต่ว่าเดินยาวดิสูตรนี้เดินยาว
ครับ ครับเก้ากับศูนย์พี่น้อง
เดินยาว
เอาเลขวิ่งเนาะ
งามงามงามเก้ากับศูนย์
งวดนี้
ก็ผู้นั่นไปก็คือผู้สิต่อก็ต่อได้9กับ0นี่แต่มันบ่ยังบ่หลุด
ครับ อันยาวๆนี่คือว่าท่านหลุดจากเทือนมาผม
มา บ่ยังบ่หลุดเลย
โอ้ ครับพี่น้อง FC เบิ่งเอาเด้อครับผม
นี่ ตัวนี้บ่ได้ 4บวก 3เท่ากับ7กับ8ใช่ปะมา7มา8
ครับ ครับโอ้มาสองเลย
7 บวก2 เท่ากับ9มา9
ครับ ครับ
4บวก8ได้
ครับ
12นี่มา2 8บวก2ได้10ห่อ0นี่มา0 2
ครับ
2บวก2ได้4 4กับ5มาทั้งบนทั้งล่าง
มาเบิดเลย
แล้วก็4บวก6ได้0 0กับ1มา5 1มา 1นี่มันสิยาวเลยยังบ่
ครับ
ปู
หลุด
เอาสูตรเก่าให้แล้วมันยังเลขในตาราง
เป็นฮะ
นี่ได้ให้แล้วนี่
สี่เหลี่ยมไหม
บอนี่เด็กหายได้นี่
เอาให้
บ่
ให้เฮ็ดไปเลยนี่
แล้วนี่ บอกให้ฟังแล้วนี่
เฮ็ดได้ความเนี่ย
9 กับ 0
<laughs> เพื่อสวยเลยให้ FC
บ่ปูตีตารางให้ FC บาง FC อยากเห็นไหม
นะ โอ้ บ่มันตีตารางความหมายตารางเขาบ่มันบ่ลงมันว่า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้กำลังแกะสูตรอยู่
โอ้
คือส่วนพอมันนั่น
สูตรเก่า FC ก็สนใจครับอยู่ดิ
โอ้ยสูตรนี้
นี่สนใจก็
สุดยอดเลยนี่
สูตรเด่นๆก็ให้แล้วนี่
ครับ 9 กับ
คือถ้าสูตร
9 กับ 0
0 ครับ
บ่เดินบ่มีที่มานี่ก็บ่ลงนะแต่นี่มันก็ว่าปีใหม่บ่ก็ยังบ่ทันลง
วิ่งบนล่าง
ครับ
เพราะมันบ่อันเด็ก
เตือนเปลี่ยนปีใหม่เนาะ
แม่นเปลี่ยนบ่ลงหยังถ้าเฮาไปเฮ็ด3 4สูตรถ้าชนกันเฮาก็สิลงเก่านี่
อืมครับ
5บวก4เป็น9กับ0 นี่เนี่ยมันยาวเด้6บวก5
ครับ
วิ่ง
เป็น1กับ2เห็นบ่พี่มาแต่พี่
9กับ 0 เลย
ครับ
มา2ไงคือยาวสูตรนี้ยาวอยู่
เอาพี่น้องเฮา9กับ0เลยครับผม
เดินดี
เอาเลขวิ่งบนล่าง9กับ 0เนาะ
แน่นๆเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งคือสูตรไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้นี่
ครับบนล่างเลย ครับ
ครับ
เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วย ก็ว่าอยู่นี่คนก็ไปใส่หลายแล้วล่ะสูตรนี้ <laughs> แต่เขาเลยบักแกสูตรไหม
มาใน9 กับ 0นี่ ผู้เฮาสมมุติว่า9กับ0นี่เคยสังเกตบ่ว่า
แม่น อันใด
ตัวแรกกับตัวที่เฮาเพิ่มแต้มนี่ตัวใดเข้าดูกว่ากัน
มันก็มีอยู่เด้
เคยสังเกตบ่ผม
มันก็มีก็
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกบ่
ตัวแรกเขาดูบ่
ตัวสองก็เขาดิ
เขา ก็
พ่อปันกัน
เพราะมันกันบ่ผม
แม่นพ่อปันกัน
บ่แม่นหยังว่าสิเด่นน่ะนะผม <laughs> ว่าสิถามนี่
คือจุดที่เก้าเห็นบ่
ผม
อัน งวดนั้นมันมาเจ็ด มันก็เข้าเจ็ด
ผม
แล้วมาสี่เข้าสี่ตาตัวท้ายมันก็มาแปดมันก็เข้าแปด
ผม
มันเข้าบนเข้าล่างเนี่ย
ผม
วันนี้ก็หามาหลักร้อยเก้าตัวนี้มันหลักสิบหลักหน่วยอยู่ตัวแรกมันน่ะคือสี่งวดนี้ก็เก้ากับศูนย์กับตัวเก้าแหละ
ผม ผมเด่นที่ผม
แม่น <laughs> ตัวมันน่ะ
เอาเด่นเก่าพี่น้องเฮา
แต่ ปีใหม่ยังเกิดขึ้นไหนนะก็หมายเขาก็เริ่มเพิ่มลง
ครับ
บัดนี้สมมุติว่านั่นคันเก้ามานี่มีเก้าหยังอาจารย์ที่คิดว่า
เก้าก็ใช้ทูบของเขาแล้วนี่
โอ้โอ้เลขทูปเขาก็ได้เก้าเนาะ
นั่นน่ะ นั่นดิ <laughs> เก้ามันก็ยังไงเลย
เก้าห้า
ทูบ559
94 95 91
94 95
94 95 91
บ่แล้วเอาตัวเดียวนี่
เอาตัวเดียว
หาเก้า
โอ้เอาตัวเดียว
95เลย
แม่น
95ตัวเดียว
95ตัวเดียว
พอเลขทูบมันมีตัวเดียวเด้
เอาตามอาจารย์ว่าน่ะ
อันซี่หนึ่งอันนี้ก็ทูบดอกหนึ่งตั้งหากบ่ปู
ทูบแม่นคนละดอกมีสองดอก
อืม
อืม
เดี๋ยวก็เพื่อกันได้ค่าฟันประกอบหน้ากะทิคำนวณเบิ่งหลายๆสูตรถ้ามันนั่นทั้งสี่ลงลงตารางให้นะ
อ่ะ ปูฟันให้คู่เดียวก่อนพี่น้อง FC ยังอีก2สูตรนะครับปูยังบ่ได้เฮ็ด คือปีใหม่ปูต้องเปลี่ยนสูตรกันนะครับ
เอาเลขวิ่ง
ตอนนี้เอาสูตรเดินดีไปสักก้อนพี่น้องสูตรที่เดินดี
เอาเลขวิ่งสูตรเก่งๆมาลงมาเบิ่งแน่น่ะ
ของงวดกันนะครับสูตรเก่งๆนะพี่น้อง FC อ่ะนะครับเบิ่งกับของปูไปนํนะ
มันก็
9กับ 0นะพี่น้องเอา
ครับ เอาสูตรเลขวิ่งที่สูตรดีๆเดินดีนะครับ
เบิ่ง
ยังบ่ลด
9กับ 0 ยังบ่หลุดจากเทีย
ตาปูบ้านลงนี่แหละ มันก็4กับ 5
นะครับปูก็จับคู่ให้ก็คือมี9 5เท่านั้น พี่น้อง FC จะรูดเก้าเลยก็รูดได้นะครับพี่น้อง FC ส่วนเลขธูปนะครับพี่น้องเลขธูปจุดเมื่อ สวดมนต์ข้ามปี
แม่น
ดอกที่แรก559ดอกที่2ได้2ตัว
ได้14
นะครับอีกตัวหนึ่งหายไปแสดงว่าเป็นเลขล่างนะครับ <laughs> บนล่างไปนะครับ
เลขล่างดิ
เมืองไว้นะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเลขในสูตรของปู72เข้ากะ
ครับ
เอาสูตรที่วิ่งเก่งไปก่อนอีก2สูตรทันค่อยมาเอาคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ เอา9กับ0ไป
ครับเล
ครับ
คร่าวๆกัน
ขในตารางหัวกระไดสองตัว
นะครับ 95 ตัวเดียวนะครับ นี่ค่อยคือเม็ดเดียวนะครับ <laughs> บนเปิดเข้าไปอาญายศเตรียมหน้ากระดาษเม็ดเดียวได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เอาครับผม
โศกๆกันมันกัน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ
ได้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยความมันใส่ปีไหม
เอามาตั้งปีเบิ่งน้ำแน่บัดนี้
เอาคลิปต่อไปแอร์ก็จะได้มาหาปูอีก
เอาเราบอกแคปหน้าจอเราบอก
สำหรับคลิปนี้
บ่
แบ่งทั้งพี่น้ำ
ขอกล่าวนมัสการปูครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เลขธูป ดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่หนึ่งก็คือ559ดอกที่สองก็คือ14ส่วนเลขวิ่งเดินดีที่บ่เคยหลุดก็คือ9กับ0นะพี่น้องเด้อ เอาแขนรถให้มันโจโก้รถให้มันเค็งจริงรถ
คนหนึ่งล้างคนหนึ่งรถมานี่
อันไหนก็ปู
<laughs> เรียนได้เลยบนคนหนึ่งล้างคนหนึ่งนี่เอาไปอะไร
นั่นเห็นบ่พี่น้องฟังเอาได้อปูว่าบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
ครับผม
จัดให้มันแน่นๆให้มันเค็งจริงๆรถ
ให้พี่น้องพี่จับออกก่อน
เดี๋ยวจังสิมาหา
มาใกล้กันกับว่านี่1314นี่
บ่ว่า ฮะ
เลข1314เห็นนะ
หนึ่ง
บ่เป็นตะออกเลขเล่าบ่ปูตะเกาเมาอยู่นี่ออกเลขเล่าเด้
พี่น้องแคปหน้าจอ
จากแล้ว
เก้าเลยเด้
ได้ครับเด้อ
บ่เคยเห็นอีกแล้ว
มักหาเก้าหรือมัก14กับพิจารณาเบิ่งเอาถ้าบ่มักกับผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางมันๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน
เคยเป็นอยู่เด้อเฮามา
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปเขาเรียกเล่ากับตัวที่เมาน้ำปูนี่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม